สวัสดีจ้า วิธีที่เราเฮ็ดข้าวปุ้นข้าวหมักเด้อจ้า ขนมจีนข้าวหมัก ข้าวที่เรามาแล้ว เราก็เอาขึ้นมาพักน้ำแล้วเราก็มาเทใส่ฮางแบบนี้เด้อจ้า แล้วก็เราก็ล้าง ล้าง ล้างทุกมื้อบ่อ้าย ฮะ แล้วเราก็ล้างซุมื้อเด้อจ้า ล้างข้าวเขาเจ้าเอิ้นหมักข้าวบ่นี่ ล้างข้าวหมักเด้อจ้า ล้างให้มันได้ได้เด้อจ้า ล้างข้าวก็จะประมาณนี้แหละจ้า
ล้างให้มันขาว
ล้างให้มันขาว ล้างให้มันบ่เหม็นบ่สาบเด้อจ้า ล้างให้มันสะอาด
มันบ่ขาวมันสิแหล่
คันล้างบ่ขาวมันจะแหล่จ้า มันจะดำ ข้าวเส้นมันจะดำ แต่ว่ามันเป็นข้าวปุ้นโบราณ ข้าวปุ้นธรรมชาติ ขนมจีนข้าวหมัก
ล้างหลายแป้งก็ออก
ล้างหลายแป้งก็ออกจ้า หมักจนข้าวเปื่อยเด้อจ้า
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
หมัก ล้างแบบนี้ทุกมื้อประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็เอาไปบด บดแล้วเอาไปตอง บดให้มันเป็นน้ำแล้วเอาไปตอง ตองใส่ผ้ามุ้ง ตองใส่ไห ตองใส่ผ้ามุ้งจ้า
ค่อยท่าเบิ่ง
ตองใส่ผ้ามุ้ง เดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปเด้อจ้า